จิกฟู้ดปาร์คนะครับ ที่ดอนเมืองนะครับ ชั้น2นะครับ ทางระหว่างเชื่อมไปรถไฟฟ้า สายสีแดงครับผมนะฮะ นี่ถือว่าเป็นราคาถูกราคามิตรภาพคนไทยกินได้ครับผมนะฮะ ที่เมจิกฟู้ดปาร์คนะครับที่ดอนเมืองชั้น2นะครับทางเชื่อมต่อไปรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับที่นี่ราคาคนไทยนะครับ เข้ามากินได้เลยนะครับผม ราคามิตรภาพข้าวซอยก็ ไก่นะครับก็65 บาทนะครับทะเลก็70 บาทนะครับถือไม่แพงถ้าเนื้อก็85นะครับ ถ้าเป็นข้าวซอยเนื้อนะครับแต่ที่นี่เราต้องเอาเงินมาแลกเป็นการ์ดก่อนนะครับดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ แกงข้าวแกงปักใต้นะครับ ข้าวแกงคุณโก้นะครับผมก็ราคามิตรภาพครับเนี่ยราคามิตรภาพคนไทยมากินได้นะครับ แต่ไปชั้น4มันจะแพงกว่านี้นะครับมันจะเป็นราคาต่างชาติครับผม ไก่60 บาทครับนะฮะ ข้าวมันไก่ย่างครับมี110 บาทนะครับ แต่เมื่อกี้กินไปแล้วว่าไก่แข็งไปหน่อยนะครับปริมาณไม่สมราคาครับผม นี่กินเบาๆท้องนะข้าวต้มกุ้งนะครับข้าวต้มหมูสับ ข้าวต้มกระเพาะหมูครับ ราคาตามเมนูถือราคานี่คนไทยกินได้นะครับ ชั้น4จะไปราคาต่างชาตินะครับผม คนมาที่ดอนเมืองมากินได้เลยนะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าครับผม เขาบอกว่าอ๋อร้านหอมลาครับผม ฮะตามรอยมาได้ที่ดอนเมืองนะครับผม ชั้น2นะครับทางเชื่อมต่อนะครับ จะไปรถไฟฟ้าสีแดงครับผม เดินสุดอาคารเลยครับ ร้านนี้อร่อยนะครับราดหน้าทะเลนะครับกินแบบเริ่มไม่ต้องปรุงรสชาติเข้มข้นนะครับหมึกตัวโตๆนะครับ แค่70 บาทเองนะครับเนี่ยเมื่อกี้กินแล้วครับผม ไข่เค็มด้วยนะครับ เป็ดย่างนะฮะหมูกรอบนะครับผม เย็นตาโฟนะครับ ราคาตามป้ายเลยนะครับ จานโปรดอาหารอร่อยมากข้าวซอยนะครับกินแบบไม่ต้องปรุงเลยครับอร่อยอร่อยตามรอยมากินได้เลยนะครับ รสเขาเข้มข้นนะครับไม่เป็นข้าวซอยไก่ข้าวซอยหมูข้าวซอยกุ้ง อร่อยมากนะครับเนี่ย นั่นกะทิหอมด้วยนะฮะกินไปแล้วไม่ต้องปรุงเลย ไก่ย่างนะครับ110 บาทนะครับก็ต้องถือว่าแพงนะครับราคาปริมาณแล้วไม่สมน้ำสมเนื้อนะครับนะฮะแต่ถ้ามาดูนี่ครับราดหน้าทะเลกุ้งหมึกตัวโตๆ70 บาทถือว่าถูกนะครับแล้วข้าวซอยฮะข้าวซอยภาค65 บาทเป็นไก่นะครับอันนี้ถือว่าสมราคานะฮะ ถ้าเกิดไอ้ข้าวมันไก่ย่างเนี่ย110 บาทไม่สมราคานะครับน้องบอกก็ ปริมาณก็ไม่ได้เยอะนะฮะธรรมดาธรรมดาตามรอยมากินได้นะครับ สนามบินดอนเมืองชั้น2เชื่อมเป็นรถไฟฟ้าสีแดงนะครับ แต่ชั้น4จะแพงมากครับผม ก็รสกลางๆไม่ปรุงครับ มาดูข้าวซอยว่า ไกลไปไหมเนี่ยเข้ามาใกล้ๆมันกันอ่ะข้าวซอยนะครับ ไม่โอเคเลยอ่ะไม่ต้องปรุงโอเคเลยอ่ะ65 บาทนะครับ น้ำเขาอร่อย อาหารอร่อยอยู่ที่น้ำซุปเนี่ย โอเคพอละ ข้าวซอยภาคเหนือนะครับ65 บาทนะครับ ถือว่าอร่อยเลย ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วกะทิเข้มข้นนะฮะ มีเส้นนิ่มกระเทียมกรอบ นะ65 บาทชิ้นเบ้อเร่อเลยนะฮะ มาดูราดหน้านี้บ้างนะครับ ราดหน้าจริงๆจะต้องปรุงนะเนี่ยไม่ปรุงมัน ชื่อๆกันมันรสกลางเกินไป นะ กรอบยาว70 บาทครับผม ราดหน้ามีกรอบ แล้วกรอบดีไม่โดนลม ไม่ปรุงก็ได้ออกหวาน ฟู้ดปาร์คนะครับนะฮะราดหน้าทะเล70 บาทรสกลมกล่อมนะครับเราลองชิมแล้วนะครับไม่ต้องปรุงก็อร่อย ทะเลด้วยนะฮะ อันนี้ข้าวซอย65 บาทนะครับ เมจิกฟู้ดปาร์คนะครับทาง ดอนเมืองนะครับ ทางเชื่อมต่อจะไปรถไฟฟ้าสีแดงนะครับจะถือราคามิตรภาพคนไทยกินได้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยนะครับน้องก็ตักไก่มาให้มันเป็นข้าวไก่ย่างนะครับ110 บาทไก่แข็งด้วยไม่สมราคาเนี่ยอันนี้นี่น้องก็กินหมดชาม110 บาทไม่อร่อยกินหมดชามนะครับเนี่ยนะฮะไม่อร่อยเขาหิวด้วย ผสมราคาน้อยแล้วแข็งนะครับ จะห้ามใจนะข้าวซอยกับราดหน้าทะเลเรียกว่าแทบไม่ได้ปรุงเลยนะครับแทบจะเลียชามถ้าไม่ใจเกรงใจคนในเลียชามแล้วได้เนี่ยนะครับผมเป็นไง ตอนนี้สั่งไอติมช็อกโกแลตนะครับ2 ลูก45 บาทนะครับ ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ ลองกินรสชาติเข้มข้นป่ะ เป็นไงบ้าง คือธรรมดา
ก็ธรรมดานะ
2 ลูก3 2 ลูก45 บาทถือว่าไม่ผ่าน ถือว่าแพงแหละต้องถือว่าแพงถ้าไม่อร่อยถือว่าแพงนะครับ